ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Dafe Race Shop ทุกท่านด้วยนะครับ ก็พบกับผมอีกเช่นเดิมวันนี้นะครับ กับเชฟ หก speed นะหรือเชฟหกเกียร์นั่นเองนะ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย Duramax รถเดิมๆนะครับ มีแค่ท่อหน้าเพลา remap สเต็ปหนึ่งบวกของนกแดง เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าสเต็ปหนึ่งบวกนกแดงเป็นยังไงบ้าง คงไม่ได้จอดออกนะครับ ก็คือน่าจะ ลองชูดดูเลย ตอนนี้เกียร์สามนะ แต่ว่ามีรถนะครับ ก็ต้องเบรกนิดนึง boost ไม่ได้เยอะนะครับ boost อยู่ประมาณยี่สิบต้นๆเอง ก็คือใช้ boost แบบขำๆ เน้นใช้งานครับ เดินไปเรื่อยๆดีกว่า ก็จะประมาณนี้ครับ สเต็ปหนึ่งบวกนะครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ท ไม่ต้องหลอกคลัตช์ใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องปลด สายคลัตช์อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ สเต็ปหนึ่งบวกนะครับ เชฟหก speed นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรผมนะครับ Facebook หรือโทรสอบถามได้เลยครับนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ